ขอพูดถึงเรื่องนี้กันก่อนดีกว่านะครับทุกคนเพราะว่าหลังจากที่ตอนเช้า มีการเปิดเผยข้อมูลออกมาอย่างเป็นทางการเกี่ยวข้องกับ Top Luxury Brand Mention Golden Globe 2026 รวมไปถึง Ranking อื่นๆ Ranking ต่างๆนะครับ อย่างที่เรารู้กันเลยว่า Luxury Brand ที่ได้ Engagement ใน Golden Globe 2026 อันดับที่ 1 นั้นคือ jacquemus ซึ่ง jacquemus คือแบรนด์ที่ลิซ่าใส่ร่วมเดินพรมแดง และดูเหมือนว่าจะเป็นเซเลบริตี้เพียงคนเดียวด้วยนะครับที่ใช้แบรนด์นี้เข้าเดินพรมแดงของ Golden Globe Award 2026 ซึ่งสามารถสร้างยอด Engage ไปได้มากกว่า 3.8 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 1 เลยทำให้ฝั่งอินเตอร์เขาทึ่งกับศักยภาพของลิซ่ามากเลย แถมนิยามเอาไว้นะครับว่านี่สินะสิ่งที่เรียกว่าไม่ต้องใช้เยอะ แต่ใช้ให้ถูกคนมันคือแบบนี้เองใช่ไหม เพราะว่าคนคนเดียวมาพร้อมกับแบรนด์แบรนด์เดียว แต่ว่าสร้างยอดนั้นเอาไว้มหาศาลเลย ไม่ว่าจะเป็นหมวดหมู่ของฝั่ง EMV ซึ่งยอด EMV นั้นทาง jacquemus นะครับแบรนด์ที่ลิซ่าสวมใส่ก็สร้างเอาไว้มากกว่า 10 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือแม้แต่เป็นยอด Engage ที่ jacquemus นั้นสร้างเอาไว้ในอันดับที่ 1 3.8 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และยอด mention อีก jacquemus ก็ทำได้มากกว่า 246 ล้าน mention ถือว่าเป็นตัวเลขที่มหาศาลมากเลยกับระยะเวลาเพียงแค่วันที่ 9 ลากยาวมาจนถึงวันที่ 15 มกราคม ลิซ่าเพียงคนเดียวนะครับที่พาแบรนด์ jacquemus เข้าสู่ Golden Globe Award ในปี 2026 และเป็นคนเดียวที่สวมใส่แบรนด์นี้เข้าร่วมเดินพรมแดง และเป็นครั้งแรกของลิซ่าด้วยซ้ำในการเดินพรมแดงของงานลูกโลกทองคำแต่ Impact และอิทธิพลของน้องนั้นก็คือไม่เป็นที่กังขาเลยจริงๆ ยอดต่างๆ แสดงให้เห็นเลยว่าการไปแต่ละงานของลิซ่านั้น น้องเป็น main event ของจริง สื่อทุกคนทุกสำนัก ไม่ว่าจะเล็กน้อยใหญ่ยังไงทุกคนต่างพูดถึงแล้วก็mention ถึงลิซ่าและแบรนด์ที่น้องนั้นใส่เข้าร่วมงาน และยิ่งไปกว่านั้นดูตาม ranking จริงๆ แล้ว jacquemus นั้นอยู่ใน top 10 ทุก ranking เลย ถึงแม้ว่า jacquemus ยังไม่มีการออกมาทำงานหรือว่าเซ็นสัญญากับลิซ่าอย่างเป็นทางการ แต่การกระทำของลิซ่าในครั้งนี้ถือว่าสร้างแรงขับเคลื่อน แล้วก็ปฏิวัติวงการแฟชั่นไปได้มากเลยทำให้ตอนนี้ฝั่งอินเตอร์นะครับเขานอกจากจะทึ่งแล้วเขายังรอดูกันอีกว่า ในเวทีต่อไปที่ลิซ่าจะเข้าร่วมนั้น น้องจะใส่แบรนด์ไหนเข้าร่วม ถึงแม้ว่าแบรนด์นั้นจะไม่ได้เซ็นสัญญากับลิซ่าอย่างเป็นทางการ แต่สิ่งที่ลิซ่าทำถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวที่ไม่มีใครที่จะสามารถทำอะไรแบบนี้ได้ นี่คือลิซ่า นี่คืออิทธิพลของผู้หญิงคนหนึ่งที่สามารถควบคุมวงการแฟชั่นได้ เพียงแค่การเคลื่อนไหวเล็กๆ น้อยๆ นี่ขนาดว่างานเขาจัดไปแล้วเป็น 10 กว่าวันนะครับ แต่ว่าชื่อเสียง Engage Mention ต่างๆ ของลิซ่ายังทำสถิติเอาไว้ไม่ห่างหายเลย ปีนี้ลิซ่าไปในฐานะของผู้เข้าร่วมแล้วก็ผู้รับการประกาศรางวัล ถ้าหากในปีต่อไปลิซ่าเข้าร่วมเป็นนอมินีล่ะ จะยิ่งใหญ่มากกว่านี้อีกขนาดไหน นี่ก็เป็นเรื่องราวที่เราเอามาอัปเดตกันนะครับ เป็นยังไงบ้างกับครั้งแรกของลิซ่าใน Golden Globe Award 2026 มาเราดูความปังในปีต่อๆไปกันได้เลย